สวัสดีครับ ไม่ได้อัพคลิปซะนาน วันนี้ช่องของผมก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวกันอีกครั้ง ที่ถ้ำเขาบิน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีความสวยงามในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เดินเข้าไปท่ามกลางบรรยากาศดีๆ ที่ร้อนซะเหลือเกินนะฮะ แต่ได้ฟีลป่าเขาอยู่นะ มาถึงปากถ้ำมีแกะมาต้อนรับเลย ค่าเข้าก็ไม่แพงเลยครับ แถมเป็นเด็กหรือนักบวชเนี่ยได้ส่วนลดอีกนะ พูดถึงนักบวชเนี่ยรูปปั้นนักบวชก็มาครับ มาดูแผนที่กันก่อนเข้าสักนิด มีทั้งหมด 8 โถงด้วยกันนะครับ ซื้อบัตรแล้วมาเดินเข้าข้างในถ้ำกันเลย ลาก่อนนะพระอาทิตย์ ขอตัวไปหลบในถ้ำละ และด้วยบรรยากาศที่มืดมิดภายในถ้ำนะฮะ อาจจะทำให้ภาพไม่ชัดบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เป็นถ้ำที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ไปดูรอบๆในแต่ละโถงกันครับ ผมก็จะอ่านบทความนำเที่ยวให้ฟังด้วยก็แล้วกันนะฮะ ถ้ำเขาบินได้ชื่อว่ามีตำนานเล่ากันว่ามีพ่อค้าชาวจีนแล่นเรือสำเภาใหญ่ผ่านมา เรือเกิดชนหัวเขาด้านหนึ่งบิ่นไป เขาบินก็เลยถูกสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่าเขาบินนั่นเองนะฮะ บางก็สันนิษฐานว่ามาจากเอกลักษณ์ภายในห้องห้องหนึ่งของถ้ำซึ่งมีลักษณะหินย้อยสีขาวหม่น ยื่นออกมาเหมือนนกเขากำลังกระพือปีกเหมือนกำลังบินจึงได้ชื่อว่าเขาบินนั่นเองล่ะครับ ถ้ำเขาบินมียอดสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 272 เมตร ปากถ้ำสูงจากพื้นดิน 10 เมตร มีเนื้อที่ในถ้ำประมาณ 5 ไร่เศษ ภายในถ้ำเขาบินแบ่งออกเป็น 8 ห้องใหญ่ด้วยกันครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วครับว่าโถงไหนเป็นโถงไหนนะฮะ เอ้า นี่เพิ่งทางเข้าเหรอเนี่ย ไม่น่าใช่นะ น่าจะกำลังบอกว่าทางเข้าอีกโถงหนึ่งมากกว่า ทางเดินก็ค่อนข้างจะสมบุกสมบันทีเดียวครับ มีทั้งต้องก้มผ่านหินงอกหินย้อย แล้วก็ต้องคอยระวังลื่นด้วยนะครับ บรรยากาศข้างในเนี่ยอยากจะให้มาชมด้วยตัวเองกันครับ เพราะว่าแจกพัดกันคนละอันเลย ใครบอกว่าหนีพระอาทิตย์มาได้แล้วจะเย็นเนี่ย และนี่ก็ตัวผมเองครับ ใครที่ตัวสูงเนี่ยก็ต้องคอยระวังหัวกันด้วยนะครับ ดีนะผมตัวเตี้ย นี่ไปถึงกี่ห้องโถงก็ไม่รู้ซะแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราจ้างไกด์ท้องถิ่นเนี่ย พวกเขาก็จะอธิบายความเป็นมาและเรื่องราวต่างๆภายในห้องแต่ละห้องได้อย่างครบถ้วนเลยครับ เพิ่มความสนุกสนานในการเที่ยวถ้ำเขาบินได้ดี ไกด์บางท่านเนี่ยก็ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยครับ เรียกได้ว่าถึงวันหยุดก็มาหารายได้เสริมด้วยการเป็นไกด์ไปในตัว เก่งกันจริงๆนะฮะ เด็กสมัยนี้เนี่ย ถ้าลืมเปิดไฟฉายมาก็ไม่ต้องกลัวความมืดนะครับ เพราะในถ้ำก็มีไฟติดตั้งเอาไว้ตลอดทางฮะ และแนะนำให้พกยาดมมาด้วยก็ดีครับ เพราะอย่างที่บอกครับ ร้อนมาก สังเกตพัดจากนักท่องเที่ยวแต่ละคนได้เลยครับ มือเนี่ยระวิงกันเลยนะฮะ ปึ๊บพับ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  เอาเถอะครับ อย่าแซวกันเลย มุดถ้ำไปต่อกันโลด มืดจนมองไม่เห็นหน้ากันซะแล้วนะฮะ อ้าวแล้วตาคนนี้กำลังจ้องอะไรอยู่วะ อ่ะจะไปละ อ้าวกลับมาจ้องใหม่อะไรของเขาฮะ มันจะอบอ้าวแค่ไหนสังเกตเหงื่อได้ครับ ดื่มด่ำกับความสวยงามของหินงอกหินย้อย จนในที่สุดก็เดินวนมายังทางออกทางเดิมแล้วครับ กลับมาเห็นแสงแดดอีกครั้ง ไม่คิดมาก่อนเลยนะครับว่าการได้เห็นแสงแดดข้างนอกเนี่ย มันเย็นกว่าข้างในเยอะเลยฮะ <laughs> เป็นอีกสถานที่หนึ่งถ้ามาที่จังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมแวะมากันนะครับ เอาเป็นว่าถ้ำเขาบินเนี่ย ถ้าไม่อบอ้าว ซึ่งผมก็พูดซ้ำบ่อยมากแล้วครับในคลิปนี้ ติดแอร์ไปสักนิดจะดีมาก ตอนนี้ก็เอาคะแนนจากผมไปเลยครับ 6 คะแนน ก่อนจะลาจากถ้ำแห่งนี้ ข้างๆก็สามารถแวะไปให้อาหารแกะกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่งด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ